หลังจากเกิดแผ่นดินไหวจะตรวจเช็คห้องคอนโดยังไงดี
สวัสดีครับ พงษ์ธวัฒน์ คิดฐานุสรณ์ผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้าหลังการขาย วันนี้เราจะมาบอกวิธีการตรวจสอบความปลอดภัยเบื้องต้นหลังเกิดแผ่นดินไหว ข้อแรก โครงสร้างห้อง ตรวจสอบฝ้า เพดาน ผนัง พื้น ดูว่ามีรอยร้าวหรือชำรุดหรือไม่ ข้อ 2 ครับ ตรวจสอบประตูหน้าต่างกระจกว่ามีรอยร้าวหรือไม่ และประตูยังสามารถเปิดปิดได้ปกติหรือเปล่าเผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะได้ใช้หลบหนีได้ 3. เฟอร์นิเจอร์ของใช้ ตรวจสอบตู้ ชั้นวาง เฟอร์นิเจอร์ ว่ามีการล้มเอียงหรือไม่ 4. ระบบไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้า ตรวจสอบสายไฟว่ามีการขาดชำรุด มีประกายไฟ มีการรั่วของน้ำที่อาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้หรือไม่ และเครื่องใช้ไฟฟ้ายังสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า 5. ระบบน้ำ ตรวจสอบก๊อกน้ำท่อประปา ว่ามีรอยรั่วรอยแตกหรือไม่ และแรงดันน้ำใช้งานได้ปกติหรือเปล่า 6. การระบายอากาศ เช็คให้แน่ใจว่าอากาศภายในห้องถ่ายเทสะดวก ไม่มีสิ่งกีดขวาง 7. อุปกรณ์ฉุกเฉิน ตรวจสอบตำแหน่งของถังดับเพลิง อุปกรณ์ช่วยเหลืออื่นๆ เส้นทางหนีภัย และจุดรวมพล และสำหรับโครงการของ SC Asset ทางเรามีมาตรการช่วยเหลือลูกบ้านอย่างเต็มที่ โดยเราอยู่ข้างลูกบ้านตลอดผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ติดต่อได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ทันทีหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหว เราสื่อสารกับลูกค้าผ่านรู้ใจแอปพลิเคชัน และช่องทางนิติบุคคลเพื่อแจ้งสถานการณ์ และมาตรการการดูแลลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ โดยลูกบ้านแจ้งรายการความเสียหาย และส่งภาพถ่ายผ่านทางแชทรู้ใจแอป เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการคัดกรอง กรณีที่มีความเสียหายส่งผลกระทบต่อการอยู่อาศัย ทีมจะนัดหมายเพื่อเข้าซ่อมแซมเบื้องต้นภายใน 24 ชั่วโมง กรณีความเสียหายไม่ส่งผลกระทบต่อการพักอาศัย ลูกค้าสามารถแจ้งเรื่องได้ที่นิติบุคคลอาคารชุดของโครงการ สุดท้ายเราได้จัดเตรียมผู้รับเหมาเพื่อตรวจสอบดูแลซ่อมแซมส่วนกลาง และรองรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบแบบเร่งด่วน เพื่อให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจในความปลอดภัยและความพร้อมของอาคาร ไม่ว่าท่านจะพักอาศัยในโครงการที่ดูแลโดย SC Able หรือนิติบุคคลภายนอก SC Asset พร้อมดูแลในทุกสถานการณ์ด้วยความรับผิดชอบสูงสุดครับ